โอเค อีก2วันเท่านั้นนะฮะ อีก2วันเท่านั้น วันอาทิตย์เจอกันนะฮะ 112 รอดูคลิปได้เลย เราจะนั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตเหมือนเดิม ถ่ายเฉพาะช็อตที่สำคัญอย่างเช่น ตอนที่รถหลีกหรือว่าตอนสวน ถ่ายสถานีรถไฟแค่บางสถานีที่สำคัญจริงๆเท่านั้น ย้ำตรงนี้เลย ถ่ายช็อตที่มันสำคัญอย่างเช่น สถานีนครสวรรค์เป็นต้น อาจจะไปถ่ายทิ้งที่บ้านตาคีเป็นต้น นะครับ ถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญ สั้นๆง่ายๆนะฮะ1นาที2นาทีแล้วแต่คลิป หรือว่า50วิก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็รถไฟตอนที่สวนกันหรือว่าหลีกกันเท่านั้น เราจะไม่ได้ถ่ายยาวจากชุมแสงไปรังสิตนะครับ มาดูวันนี้ก่อน 112 อัลสตอม 4227 ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะได้หัวจากอะไร ไม่สามารถบอกได้ว่าวันอาทิตย์ที่1ธันวาจะได้นั่งคันที่1 2 3 หรือ 5 6 ถ้าคนเยอะเนี่ยจะถ่ายยากผมบอกเลย นะครับ อาจจะถ่ายเฉพาะช่วงที่รถจอดหลีกสวนกัน ดูในระบบ TTS อาจจะมายืนถ่ายตรงบันไดแค่นั้น นะครับ หรือว่าสถานีเนี่ยที่จอดเนี่ยสำคัญอย่างเช่นนครสวรรค์ถ้าถ่ายได้ก็ถ่าย ถ้าถ่ายไม่ได้ก็อย่าว่ากัน นะครับ ถ้าที่นั่งมันโล่งก็โอเค ตู้เขียวปิดท้ายนะฮะ มาไม่บ่อย ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ต้องรอดูกันในวันนั้นอีกที 111 นะฮะ วันอาทิตย์เราจะเดินทาง ดูซิว่าจะเป็นแบบนี้ไหม อัลสตอม 4118
ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสงโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพ
ต่อที่112 วันอาทิตย์เจอกันนะฮะ1ธันวา
รถจอดเทียบในชาน
ดูซิว่าวันนั้นจะเจอ111ที่ดีไหม
เที่ยวล่องขบวนที่ 1รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
อีก2วันรู้เรื่อง ไม่รู้ว่าวันนั้นจะโดนคันที่123หรือ56ต้องมารอลุ้นกัน
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วครับจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ทับทิมปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เรียบร้อย รอตามหลังด่วนพิเศษที่ 7 นะฮะ ซึ่งคาดการณ์ว่าด่วนพิเศษที่ 7 น่าจะเข้าราง2นะครับ ถึงว่าทำไมยังไม่ออก ตอนนี้เที่ยง9แล้วก็เสียเวลาเพิ่มไปแล้วกัน นะฮะ วันนี้แปลกๆนิดหน่อย นะฮะ เจอ3ขบวนแต่ว่า 2-2 นะครับ ก็คือ 112 111 และ 111 กับ 7 นะครับ วันนี้ 7 ไปอยู่ราง2เลยนะฮะ ช้าประมาณ 20 นาทีกว่านะครับ ประมาณ 21 นาทีนะฮะ ที่รถเสียเวลามา ไปจ่อยทีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกนะฮะ อยากนั่งอยู่เหมือนกันรอดูได้อีกนาน ออกแล้วนะฮะ เที่ยง 33 ช้าประมาณ 20 กว่าเหมือนกันนะครับ มาได้เวลานะครับ
ขบวนที่จอดในชานชาลาที่1 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ 1 ขบวนที่ 111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
ลงคลิปเสร็จแล้วอาบน้ำไปทำงาน คืนนี้ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายคณะมังกรทอง เพราะว่าคืนนี้ไฮไลท์ก็คือ มังกรระเบิดถ้ำนะฮะตัวดับไฟสวยมาก
ปลายทางสถานีเด่นชัย เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้ว
นะครับ ถ้าใครอยากดูผมแนะนำให้ไปติดตามเพจมังกรทองสถานฟ้าลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะฮะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางมูลนาก
เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ถ่ายนะครับ
ตะพานหิน หัวดง
อยู่ถ่ายตอนที่เขาไปเล่นที่กงมิง
วังกดพิจิตร เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
เสียดายมากไม่ได้ดูปีนี้ ปีแรกด้วยไม่ได้ดู แต่ปีที่แล้วผมก็ลงไว้อยู่นะครับ เล่นที่ซ้อมมังกรนั่นแหละ นะฮะ ถ้าใครอยากดูก็ไปหาดูได้แต่มันจะหลายคลิปหน่อย เพราะว่ากว่าจะเลื่อนหามันก็ยากเกิน